เคยเห็นกันเปล่า แมวจิ้มกัน ตัวผู้เขาจะถีบตัวเมียให้กระดกก้น แล้วตัวเมียก็จะเบี่ยงหางให้ตัวผู้ แล้วเขาก็จะจิ้มกัน ตัวผู้ยังไม่ได้ที่ก็เอาเท้าเขี่ยต่อไป ตัวเมียจะร้องเสียงดัง ด้วยความเจ็บปวดหรือเปล่า ตัวผู้ก็จะต้องรีบออกไม่งั้นเดี๋ยวตัวเมียกัดนะคะ เน่พอก่อน